The 86th hour.
การถามเบอร์โทรศัพท์
Asking a telephone number.
เมื่อวานนี้กี่โทรหาพีชด้วยนะคะ แต่โทรไม่ติดเลย โทรศัพท์มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีปัญหาหรอกค่ะ พีชแค่เปลี่ยนเบอร์ใหม่เท่านั้นเองค่ะ ได้เบอร์ใหม่มานะคะ
ไม่เห็นบอกกันบ้างเลยนะคะ
แหมก็พีชเพิ่งได้มานี่คะ ก็คิดว่าจะบอกกี่วันนี้ละค่ะ
อย่างนั้นหรือคะ แล้วเบอร์อะไรคะ
0899999988 ค่ะ
โอ้โห เลขสวยจังเลยนะคะพีช
งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พีชว่าเราไปฟังตัวอย่างบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
Conversation. Do you know Andrew's telephone number?
Yes, I have it in my mobile phone.
May I have his telephone number, please? I need to tell him about tomorrow's urgent meeting.
Yes, let me see. Well, his telephone number is 089 919 9191.
Thank you.
เบอร์โทรศัพท์ของแพทริกตัวเลขสวยจริงๆเลยนะคะ
เห็นไหมล่ะกี่บอกแล้ว
ว่าแต่วันนี้จะพูดเรื่องอะไรให้เพื่อนๆฟังกันดีคะ
พูดเรื่องการถามหมายเลขโทรศัพท์สิคะ ไหนๆเราก็พูดกันถึงเรื่องโทรศัพท์กันมาตั้งหลายบทแล้ว
ตกลงค่ะ งั้นเรามายกตัวอย่างประโยคที่ใช้ในการถามหมายเลขโทรศัพท์ให้เพื่อนๆฟังดีกว่าค่ะ เริ่มจากตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ May I have your telephone number please? แปลว่าขอทราบหมายเลขโทรศัพท์ของคุณได้ไหมคะ หรืออาจถามว่า Do you mind if I'd like to know your telephone number? แปลว่าคุณจะรังเกียจไหมคะ ถ้าดิฉันต้องการทราบหมายเลขโทรศัพท์ของคุณค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ Is it possible for me to have your telephone number? แปลว่าจะเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าดิฉันขอทราบหมายเลขโทรศัพท์ของคุณสองประโยคสุดท้ายนี้นะคะ เป็นประโยคที่สุภาพแล้วก็เป็นทางการมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าประโยคที่เราใช้ถามหมายเลขโทรศัพท์นั้น มีความหมายใกล้เคียงกันมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เมื่อมีคำถามนะคะ ก็ต้องมีคำตอบจริงไหมคะพีช
ใช่ค่ะกิจะตอบว่าอย่างไรคะ ถ้าหากมีคนถามหมายเลขโทรศัพท์ของกิ
กี่ก็จะตอบว่า My telephone number is 024507575 หมายถึง หมายเลขโทรศัพท์ของดิฉันคือ 024507575 ค่ะ แต่ถ้ากิไม่อยากบอก กิก็จะปฏิเสธอย่างสุภาพว่า I'm afraid I can't หมายถึง ดิฉันเกรงว่าคงบอกไม่ได้ค่ะ
เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเรื่องนี้ไม่ยากเลย เพียงแต่เพื่อนๆต้องฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ จะได้พูดได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ